สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ผมนครปฐมเงินตราโบราณนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับมาให้หลาย ๆ ท่านได้ชมกันนะครับ เป็นธนบัตรแบบที่ สิบสอง สมัยรัชกาลที่ เก้า นักสะสมทั่วไปจะเรียกว่าแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ จะมีด้วยกัน สอง รุ่นเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับผมจะมาให้พี่ดูนะครับ มีข้อสังเกตอยู่ สอง อย่างนะครับ ว่า แบงค์ร้อยแบบที่ สิบสอง แบบนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นเลข หก หลักแบบนี้นะครับนะตัวด้านหน้าจะเป็นเลข สอง หลักแล้วตามด้วยอักษรนะครับ เลขหลังจะเป็น หก หลักนะครับ ส่วนรุ่น สอง นะครับ จะเป็น เลข เจ็ด หลัก ด้านหลังจะเป็นเลข เจ็ด หลักแบบนี้นะครับ วิธีสังเกตนะครับ รุ่น หนึ่ง รุ่น หนึ่ง เลข หก หลัก รุ่น สอง เลข เจ็ด หลัก ด้านหลังเป็น แบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเก็บสะสมนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ บอกต่อกันด้วยนะครับ ผมนครปฐมเงินตราโบราณนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ